สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูจะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ วาดชุดสไตล์ย้อนยุคนะคะวินเทจนะคะ สมัยคุณแม่ยังสาวนะคะ แบบชุดครูปูตัดเก็บไว้นานหลายปีเลยนะคะ ก็แฟชั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วนไปวนมานะคะ แบบต่างๆก็จะกลับมา วนเวียนไปวนเวียนมา กลับมาฮิตกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมา สอนนะคะวิธีการ วาดชุดวินเทจกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ครูปูจะวาดเป็นตัวชุดไปเลยนะคะ เหมือนในช็อตสั้นนะคะ แต่ช็อตสั้นจะวาดแบบเร็วบางครั้งก็ยังวาดไม่เสร็จ ก็เลยจะมาทำช็อตไม่ใช่ค่ะทำคลิปยาวนะคะ ขออภัยทำคลิปยาวเพื่อให้ทุกคนได้ ฝึกวาดเส้นกันแบบช้าๆกันนะคะ ให้แบบออกมาเส้นที่แบบมั่นคงนะคะ ดูมั่นใจมั่นคงกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูบุ๋ยก็จะมาแนะนำ สำหรับมือใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะวาด รูปชุดได้นะคะ เราจะต้อง ร่างหุ่นก่อนนะคะ แบ่งสัดส่วนนะคะครูปูก็จะบอกหลายครั้งนะคะ ช่วงนี้ช่วงไหล่นะคะ คางลงมานะคะ เป็นอกนะคะ จากคางนะคะ เป็นความยาว อกนะคะ เท่ากันหมดเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ จากคางมาถึงอก ยาวเท่าไหร่เท่ากับ อกมาถึงเอวแล้วก็สะโพกนะคะ วิธีการแบ่งนะคะ เราจะ ฝึก ร่างภาพหุ่นนะคะ ครึ่งตัวนะ ให้ คล่องกันก่อนนะคะ นี่ก็คือหุ่นสัดส่วน หุ่นครึ่งตัวนะคะ ถ้าเราจะต่อขาลงมาความยาวก็เท่ากันหมดเลยนะคะ ความยาวช่วงนี้เท่าไหร่ก็ลงมาเป็นต้นขาแล้วก็มา ช่วงเข่านะคะ ช่วงเข่าแล้วก็ลากมานะคะ อันนี้ก็ นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ รูปหุ่นครึ่งตัวที่ครูจะใส่เสื้อผ้านะคะ ให้เราพยายามแม่นช่วง อกนะคะ เอวนะคะ แล้วก็สะโพกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะลากเสื้อผ้าได้คล่องแคล่วใช่ไหมคะ คอดเอวนะคะ เนี่ยนี้นะคะครูก็มาแนะนำวิธีการ ร่างภาพหุ่น ฝึกร่างภาพหุ่นครึ่งตัวก่อนนะคะ ยาวลงมาถึงเข่าก็ได้นะคะ เผื่อความยาวกระโปรงไปด้วยเลยนะคะ ต่อไปเรามาวาดชุดแบบต่างๆกันนะคะ เรามาวาดชุดแบบต่างๆกัน ครูปูก็จะไม่ใส่หุ่นนะคะ จะวาดชุดไปเลยนะคะ แบบต่างๆ แบบวินเทจนะสมัยคุณแม่ยังสาวนะคะ เราก็จะมาร่างภาพนะคะ อันนี้ก็จะร่างเป็นช่วงคอหุ่นก่อนนะคะ ขอไปค่ะ ลากคอหุ่นมานะคะ ครูจะใส่คอกลมนะคะ ลากคอกลม คอกลมนะคะ ตัดต่อนะคะ ตัดต่อก็คือ นำผ้าสีดำนะคะ มา ตัดต่อช่วงคอนะคะ เราก็จะเข้าใจวิธีการตัดเย็บไปด้วยเลยนะคะ ครูก็จะอธิบาย คือ ภาพแบบเสื้อแล้วก็ วิธีการ ตัดนะคะ ตัดต่อนะคะ ก็คือนำผ้าสีดำนะคะ มาตัดต่อ รอบคอกลมนะคะ รอบคอกลม ตรงนี้ก็จะเป็นโบนะคะ วินเทจนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโบนะคะ ตอนนี้ก็มีเสื้อที่ฮิต ติดโบแบบไส้ไก่กันใช่ไหมคะ เห็นกันไหมคะ ตอนนี้นะคะ นี่ครูก็จะลาก ช่วง คอเสื้อนะคะ ติดโบนะคะ เราจะเป็น ลายจุดนะคะ นี้เราก็ลากมา เราจะติดตำแหน่งโบตรงนี้อีก ครั้งหนึ่งนะคะ ตัดต่อช่วงนี้นะคะ หรือเราจะเย็บกดก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราอาจจะใช้ผ้า ไม่ต้องตัดต่อก็ได้นะคะ เย็บเป็น เย็บ ทับไปเลยนะคะ นี้นะคะ แล้วก็ระบายช่วง โบตรงนี้ไม่เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ ไม่มีหางนะคะ ไม่มีหาง อ๋อ ครูปูลืมว่าต้องใส่กระโปรงไว้ข้างในนะคะ เราก็จะเป็นเสื้อแบบสไตล์หลวมๆหน่อยนะคะ หลวมๆหน่อยนะคะ หลวมๆแล้วก็ วาดลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่เข็มขัด ลากเข็มขัดมานะคะ ตรงโบนะคะ เป็นเสื้อลายจุดนะคะ ลายจุด เราก็ใส่ลายจุดนะคะ วันนี้ครูปูไม่ได้ระบายสีนะคะ เราใช้ดินสอ กด 4B นะคะ วาดแบบเสื้อไปเลยนะคะ เน้นลายจุดขึ้นมานะคะ จุด จากนั้นแล้วก็วาดเข็มขัดสีดำนะคะ เน้นลายจุดใส่ตรงรอยย่นตรงนี้หน่อยนะคะ เป็นเข็มขัดสีดำไปด้วยเลยนะคะ จะได้ตัดกันนะคะ นี้เราก็ระบายช่วงโบนะคะ โบ เราก็ลองออกแบบกันดูนะคะ ครูปุ๊กก็มาไกด์ไลน์แบบเสื้อผ้าย้อนยุคกันนะคะ ชุดย้อนยุคกันนะคะ เราก็ใส่แบบเป็นกระโปรงจีบรอบนะคะ เป็นคุณครูเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ เราก็จีบรูดนะคะ ไม่ใช่จีบรอบนะคะ เราก็ลากช่วงชายกระโปรงลงมานะคะ สัดส่วนเอว อกเอวสะโพกให้แม่นเข้าไว้นะคะ ก็เป็นชุดลายจุดทั้งตัวเลยนะคะ ลายผ้าเป็นลายจุดทั้งตัวเลย เราก็ใส่ลายจุดนะคะ ส่วนแขนนะคะ แขนยาวกระบอกนะคะ ธรรมดานะคะ ทรงตรงนะคะ ตัดต่อปลายแขนด้วยนะคะ ตัดต่อปลายแขนสีดำให้เข้ากับคอแล้วก็ช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็ลากช่วงแขนลงมานะคะ ตัดต่อนะคะ นี่นะคะ เราก็เริ่มจะมีจินตนาการนะคะ ในการออกแบบชุดย้อนยุคนะคะ สมัยคุณแม่ยังสาวนะคะ วินเทจนะคะ สมัยครูก็มาเล่าประสบการณ์นะคะ สมัยคุณแม่ยังสาวเราก็ยังเป็นเด็กใช่ไหม คุณแม่ก็เป็นครู คุณครู แล้วเขาก็จะชอบตัดชุดสวยๆนะคะ ก็ใส่ไปสอนหนังสือ ครูก็มีความใฝ่ฝันนะคะ เอาชุดคุณแม่มาลองใส่นะคะ สมัยเด็กๆนะ แล้วก็พูดกับตัวเองว่าโตขึ้นเราจะตัดชุดแบบนี้ใส่อะไรแบบนี้นะคะ พูดกับตัวเองตอนนั้นนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะมาตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เองได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ความฝันสมัยเด็กนะคะ เอาชุดคุณแม่มาลองใส่นะคะ เป็นแขนกระดิ่งนะคะ ตอนนั้นแขนกระดิ่งครูปูสอนวิธีการวาดแขนกระดิ่งก็คือแขนแบบย้วยๆใช่ไหมคะ แขนแบบแยกย้วยอะนะคะ นี่นะคะเป็นชุดสมัย วินเทจนะคะ วินเทจย้อนยุคนะคะ ก็ใส่ลายจุดนะคะ ครูก็จะวาดให้ ดูกันประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาวาดแบบต่อไปนะคะ แบบนี้อาจจะแบบหรูหราอลังการหน่อยนะคะ แบบนี้ก็คือเราจะใส่ เราจะวาดรูป คอก่อนนะคะ แล้วก็ไหล่ลงมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็วาดโอบนะคะ โอบไหล่สูงเลยนะคะ ป้ายมาด้านนี้นะคะ แบบ ปกแบบยกขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ลากเส้นมานะคะ สัมผัสเส้นไหล่นะคะ สัมผัสเส้นไหล่ ช่วงนี้เราก็ลบออกนะคะ ไหล่นะคะ เราลบออกนะคะ จากนั้นเราก็ วาดช่วงปกนะคะ สัมผัส กับไหล่นะคะ ลงมานะคะ โอบไหล่ลงมา จากนั้นเราก็ลากมา เป็นชุด ปก ตั้งนะคะ แล้วก็ กระดุมนะคะ ติดกระดุม 4 เม็ดนะคะ จากนั้นเราก็ลาก ตัวชุดลงมานะคะ แขนนะคะ แขนเป็นแขนตุ๊กตานะคะ ชุดนี้จะดูใหญ่หน่อยนะคะ แขนเป็นตุ๊กตา เราก็วาดขอบแขนนะคะ ขอบแขน ใส่ลูดนะคะ ลูดตรงปลายแขน ตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดทรงนะคะ ติดกระดุมนะคะ อย่าลืมทำรังดุมด้วยนะคะ รังดุม เกล็ดทรงนะคะ จากนั้นเราก็ลาก ช่วง ขอบแขนนะคะ เป็นแขนตุ๊กตานะคะ เป็นกระโปรงทรงศอกนะคะ ลงมานะคะ กระโปรงทรงศอกลงมานะคะ ติดกระดุมนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะงงเส้นกันนะคะ เส้นเกล็ดทรงนะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มา เป็น ทรงศอกนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดโอบไหล่นะคะ คอแบบตั้งขึ้นนะคะ คอหลังตั้งขึ้นนะคะ เราก็ได้ แบบ ขออภัยนะคะ ครูขอลบให้แบบเส้น ตรงหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เราได้2ชุดแล้วนะคะ ชุดสไตล์วินเทจนะคะ ต่อไปเรามาดูชุด แบบต่อไปนะคะ ชุดแบบต่อไป เป็นชุด คอตั้งนะคะ ตีเกล็ดนะคะ อันนี้เราจะมาวาดชุดคอตั้งตีเกล็ดนะคะ ชุดคอตั้งตีเกล็ดนะคะ แล้วก็ ลากช่วง นี้ก่อนนะคะ คอนะคะ จากนั้นเราก็ลาก ช่วง คอตั้งนะคะ คอตั้ง ขึ้นนะคะ โอบคอ แล้วก็ลากเส้น สาบลงมานะคะ สาบลงมานะคะ จากนั้นก็ติดกระดุม ตรงนี้เราก็อาจจะมีการ ตัดต่อช่วงไหล่นะคะ จีบนะคะ มีจีบ อ๋อ ขออภัยค่ะ ครูปู ต้องวาดแบบ ตีเกล็ดนะคะ ไม่ใช่ แบบจีบนะคะ ตีเกล็ดนะคะ ตีเกล็ดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มาวาดแบบตีเกล็ดนะคะ ลากเส้นเลย นี่นะคะ ตีเกล็ด หนักเบานะคะ เส้นจะได้ออกมามีมิตินะคะ กดนะคะ ผ่อน กดผ่อนนะคะ นี่นะคะ จะได้ เส้นจะได้ดูมีมิติขึ้นมานะคะ นี่ก็เราก็จะใส่ สอดไว้ใน กระโปรงนะคะ กระโปรง เราก็จะมาวาดกระโปรงกันนะคะ เดี๋ยวครูปูวาดขอบกระโปรงให้ชัดเจนนะคะ ทุกคนจะได้ ไม่งงกับเส้นนะคะ นี้นะคะเราใส่ขอบกระโปรงนะคะ มีเส้น ตรงนี้ สอด ไว้ในนะคะ ต่อไปเราก็มาวาด กระโปรงกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเกล็ดของกระโปรงนะคะ เวลาวาดเกล็ดกระโปรงนะคะ เราควรวาดให้ เส้นเฉียงนะคะ ตามเอวนะคะ ถึงจะสวยนะคะ ครูจะแนะนำวิธีการวาดนะคะ เวลาวาดกระโปรงนะคะ สมมุติว่าเราวาดกระโปรงนะคะ เอวโค้งแบบนี้นะคะ เราจะต้องโค้งเกล็ดไปตามกระโปรงนะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ วิธีการวาดนะคะ ไม่ใช่วาดอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่วาดอย่างนี้นะคะ เราจะต้องโค้งไป วาดโค้งไป อันนี้ ผิดนะคะ อันนี้ถูกนะคะ วิธีการวาดเกล็ดเอวกระโปรงนะคะ เราจะต้องวาดโค้งไปตาม สะโพกนะคะ ช่วงสะโพกนะคะ นี่ไม่ใช่นะคะครูก็จะแนะนำวิธีการวาดนะคะ เราจะโค้งไปตามสะโพกเลยนะคะ โอเคนะคะ เข้าใจตามนี้นะคะ เวลาเราวาดเกล็ดกระโปรง เราก็จะต้องโค้งไปตามสะโพกนะคะ เราจะได้เข้าใจวิธีการ คือเวลาสร้างแพทเทิร์นเราก็จะเฉียงหน่อย 1.5 นะคะ แทนที่เราจะตีเกล็ดตรงลงมาใช่ไหมคะ เพื่อให้เราเฉียงตามสะโพกได้ อันนี้ก็เป็นความรู้ด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าไปด้วยนะคะ ครูก็จะแทรกเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ จากประสบการณ์ความรู้ที่ครูปูมีในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็มาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ โค้งเกล็ดตามสะโพกนะคะ เวลาวาด อันนี้ก็เป็นตัดต่อสะโพกแบบรูดนะคะ รูดนะคะ เป็นสไตล์วินเทจนะคะ แล้วก็ลากลงมาเลย เป็นแขนนะคะ ต่อขอบแขนนะคะ ต่อขอบแขน รูดนะคะ ติดกระดุมนะคะ นี่ก็ช่วงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ จะได้ดูแบบพองขึ้นมานิดนึงนะคะ เรามาวาดกันได้3แบบแล้วนะคะ อ้าว <laughs> ขออภัยค่ะ ครูปูวาดพูดเพลินเกินไปนะคะ ก็เลยแบบลืมขอบไปเลยนะคะ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จริงๆเราต้องติดกระดุม โอเคนะคะ ตามนี้นะคะ เราก็ใส่จีบนะคะ เราได้ชุดวินเทจนะคะ 4แบบแล้ว 3แบบแล้วนะคะ ต่อไปเรามาวาดอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ที่แบบตอนนี้เขาก็มาฮิตตัดเสื้อกันนะคะ เป็นแบบที่ครูปูตัดใส่ไปแล้วนะคะ เราก็มาวาดชุดแบบต่อไปนะคะ สไตล์วินเทจนะคะ แบบที่4นะคะ แบบที่4 เราก็ลง อันนี้ก็จะเป็นโค้งคอไว้นะคะ แล้วก็ใส่คอนะคะ เราอาจจะปุ้นคอนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบวินเทจนะคะ ใส่ระบายย้วยนะคะ ใส่ระบายรูดนะคะ รูดระบาย เป็นลายจุดอีกสักตัวหนึ่งนะคะ ลายจุดนะคะ นี่ก็ลง นี่นะคะ รูดระบาย ต่อไปก็เป็นช่วงเอวนะคะ เอวจะผูกโบหน่อยนะคะ เอว ช่วงเอวนะคะ ผูกโบนะคะ ใส่ลายจุด ตรงนี้อย่าลืมใส่เส้นนะคะ ใส่ลายจุดนะคะให้เรียบร้อย เป็นลายผ้านะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ช่วงแขนกันนะคะ แขนก็จะระบายด้วยนะคะ ระบาย นี่นะคะ เป็นลักษณะระบาย ลองฝึกวาดย้วยระบายนะคะ เราก็จะได้เส้นคดนะคะ เส้นคด ฝึกเส้นคดนะคะ เป็นย้วยระบายนะคะ เดี๋ยวครูจะวาดให้ดูนะคะ เส้นคดนะคะ มี2แบบใช่ไหมคะ ที่ครูได้สอนเส้น9เส้นนะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นคดนะคะ นี่ก็ลากเส้นเอ็นเข้าหากันนะคะ นี่ก็เป็นพวกย้วยใช่ไหมคะ เราก็ลากเส้นด้านใน อันนี้คือเส้นประด้านในผ้าด้านในที่เราไม่เห็นนะคะ เราก็ลากเส้น นี่นะคะ ต่อไปก็อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็น2หยักนะคะ พยายามให้แบบเส้นมันพริ้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการวาดย้วยนะคะ นี่ก็เป็นเส้นประด้านในนะคะ เราวาดแค่ช่วงนี้ก็พอนะคะ ช่วงนี้คือด้านในผ้าด้านนอกบังอยู่นะคะ ก็ทิ้งย้วยลงมาลักษณะนี้นะคะ ก็ลองฝึกเส้นกันดูนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมาใส่โบให้ วันนี้เราก็มาวาดสัก4แบบนะคะ ฝึกวาดกันนะคะ ใส่โบ โบนะคะ ขอไปค่ะ ดินสอหักอีกแล้ว <laughs> มีเสียงสูงขึ้นมาเลยนะคะ เสียงสูง ตรงนี้ก็ใส่มานะคะ พอดีตัวนะคะ กระโปรงนะคะ กระโปรง เดี๋ยวเราวาดตรงนี้ลงมาหน่อยนะคะ แขนนะคะ ย้วยนะคะ เส้นคดที่ครูสอนเมื่อกี้นะคะ เราก็ใส่รูดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลายผ้าเป็นลายจุดนะคะ ตัวชุดเป็นลายจุดนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ จากนั้นเรามาวาดกระโปรงย้วยกันนะคะ ปลายย้วย ชายย้วยนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ชุดวินเทจนะคะ คุณแม่ยังสาวนะคะ ใครเคยแอบเอาชุดคุณแม่มาลองใส่ดูบ้างคะ ครูปูเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ สมัยเด็กๆนะคะ <laughs> ชอบชุดสวยๆนะคะ ชอบชุดสวยๆ ก็ลองดูนะคะ วันนี้ครูก็มาแบ่งปันวิธีการวาดชุดวินเทจนะคะ ย้อนยุคกันนะคะ ออกแบบนะคะ เรามาออกแบบกัน ตอนนี้ก็วนกลับมาใหม่นะคะ แฟชั่นก็วนไปวนมานะคะ แบบก็กลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้ชุดวินเทจนะคะ 4 แบบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะฝึกกันได้ไหมคะ ครูก็มาสอนวิธีวาดให้ 4 ชุดนะคะ ให้ดูกัน 4 ชุดนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการ guideline นะคะ วาดเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ครูปูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันใหม่นะคะ ประมาณว่าคนชอบวาดรูปนะคะ วาดยังไงก็ไม่รู้จักเบื่อเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ